กฎหมาย
แล้วกฎหมายว่าไง
เพราะคนสงสัยหนูก็สงสัยเขาเสียชีวิตแบบเนี้ย
อืม
มันจะเข้าข่ายว่าทำให้เขาเสียชีวิตแบบฆ่าคนตายไหม หรืออะไรอย่างนี้ไหมมีความผิดไหม
เออเนาะ
ทางด้านของทนายรัชพล ศิริสาครทนายความชื่อดังนะคะออกมาโพสต์ให้ความรู้ผ่านทาง Facebook ค่ะ โดยเริ่มแรกก็คือแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแบงค์นะคะพร้อมไขข้อกฎหมาย กรณีที่ว่าจ้างคนอื่น ดื่มสุราจนเสียชีวิตเนี่ยมีความผิดหรือเปล่า ระบุว่าการที่ผู้เสียชีวิตดื่มสุราจนเสียชีวิตเอง สมมุติว่าผู้ตายเนี่ยรู้อยู่ว่าการดื่มสุราเยอะๆจะทำให้เสียชีวิตได้ แบบนี้จะมีคล้ายๆกับเขาบอกว่าคล้ายๆกับการฆ่าตัวตาย
อืม
ใช้คำนี้นะคะ
อืม
ซึ่งการฆ่าตัวตายตามกฎหมาย จะไม่เป็นความผิด การฆ่าตัวตายจะไม่เป็นความผิดเพราะตามกฎหมายไทยระบุว่า
อืม
ผู้ใดที่ฆ่าผู้อื่นถึงจะมีความผิด ดังนั้นเนี่ย
อืม
การฆ่าตัวตายกฎหมายไทยจึงไม่ได้เป็นความผิด และเมื่อผู้เสียชีวิตดื่มสุราจนเสียชีวิตแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ไม่เป็นความผิด และ ผู้ใช้ผู้จ้างผู้วานให้ดื่มสุรา
อืม
จึงไม่มีความผิดเช่นกัน
อ่ะ เหรอ
นี่คือตามกฎหมายไทย
อ๋อตามกฎหมายเนาะอืม
นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทิ้งท้ายว่า แสดงความเสียใจกับครอบครัวของ
ค่ะ
ผู้เสียชีวิตด้วย
โดยเฉพาะคนที่ยังอยู่อ่ะคุณยายอ่ะ
ใช่แล้วคนรอบข้างที่รักเขา
ใครจะดูแล อืม ใช่
แฟนคลับด้วยที่รักเขานะคะก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย
ค่ะ